ครับผมอันนี้จะเป็นการบ้านสามนะครับ ก็คือเช็คเอ่อเมื่อกดปุ่มเนี่ย seven segment สี่ตำแหน่งเนี่ยก็จะขยับไปทีละหนึ่งนะครับ เพิ่มไปทีละหนึ่งถึงศูนย์ ศูนย์ไปเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ไปเรื่อยจนถึง เก้าเก้าเก้า นะครับ แล้วก็กลายเป็นศูนย์ ศูนย์ อีกรอบหนึ่งใหม่ นะครับผมหลักการทำงานของมันเนี่ยก็ไม่มีอะไรมากครับเอ่อตัวนี้จะมีอยู่แค่นี้เอง นี่คือคำสั่งทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแค่นี้แล้วก็ใช้ lcall กับ jump เนี่ยในการ ไปใส่เป็นคำสั่งย่อยข้างล่างไว้นะครับ เพื่อจะง่ายต่อการเข้าใจนะครับผม เริ่มแรกมาเนี่ยเราให้ digit ทั้ง สี่ ตัวเนี่ยมีค่าเป็นศูนย์ในการนำ register แต่ละตัวเก็บแทนค่า digit นะครับ อันนี้คือหลัก หนึ่ง หลัก สอง หลัก สาม หลัก สี่ นะครับ หลักหน่วย หลัก สิบ หลักร้อย หลักพัน นั่นเองนะครับ จากนั้นเนี่ยเราให้ทุกค่าเนี่ยเป็นศูนย์เพื่ออะไรครับ ตอนแรกเนี่ยที่เข้ามาละเวลารันโปรแกรมออกมาปุ๊บ ค่าก็จะออกเป็นศูนย์ถูกไหมครับ อ่ะโอเคเรามา ต่อกัน จากนั้นเราให้เอ่อเราก็ลงมาที่บรรทัดนี้ครับ เราก็จะปักธง start ไว้นะครับ ไว้สำหรับวน loop อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเงื่อนไขต่อไปนี้นะครับ จากนั้นเราเริ่มก่อน lcall เราให้ lcall run num นะครับ ก็จะลงมาที่ตรงนี้ lcall run num แล้วก็ใส่ delay delay เข้าไป ตรงนี้จะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่ไม่ใส่ก็มีค่าไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่ แต่คือจะทำให้ตัวนี้มันช้าลงแค่นั้นแหละครับ ตัวนี้ move ศูนย์ค่า ศูนย์ หนึ่ง h ใส่เข้าไปใน พี สาม ก็คือการนำค่า ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยใส่เข้าไปในพอร์ต สาม นั่นเองนะครับ ใส่เข้าไปเพื่ออะไรครับ ใส่เข้าไปเพื่อที่จะทำให้พอร์ต สาม เนี่ยแสดงค่าของ digit หนึ่งนะครับ ตามตารางที่ผมให้ไปในการบ้าน สอง ถ้าใส่ ศูนย์ หนึ่ง h มันจะแสดง digit หนึ่ง ใส่ ศูนย์ สอง h จะแสดง digit สอง ใส่ ศูนย์ สี่ h จะแสดง digit สาม ใส่ ศูนย์ แปด h จะแสดง digit สี่ นะครับผม จากนั้นเนี่ยเราก็มาบรรทัดต่อไป D T P R ชี้ไปที่ number seven seg นะครับ ก็คือ pointer เนี่ยจะชี้ไปที่ database นะครับ ตัวนี้ที่ตำแหน่งที่ หนึ่ง ก็คือบรรทัดนี้นั่นเองนะครับ ตอนนี้ชี้ไปที่ตำแหน่งนี้อยู่นะครับผม จากนั้น อาร์ หนึ่ง อาร์ ศูนย์ ของเราเนี่ยตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหมครับ เอาค่าศูนย์เนี่ยใส่เข้าไปใน A เนี่ย ก็ยังเป็นศูนย์ถูกไหมครับ pointer ของ A ตอนนี้คือชี้ที่เลขศูนย์ถูกไหมครับ pointer ของ D T P R เนี่ยชี้ตำแหน่งศูนย์ pointer เอ่อ at a บวก D T P R ศูนย์บวกศูนย์ก็ได้ศูนย์เท่ากับ A ตอนนี้ชี้ที่ตำแหน่งศูนย์ตำแหน่งศูนย์คืออะไร ตำแหน่งศูนย์คือ สิบ h นะครับ พอเราเอาตำแหน่ง สิบ h เนี่ยมาออกมาที่บรรทัดนี้นะครับ แสดงออกมาเป็นที่ พี สอง ก็คือแสดงออกมาเป็นพอร์ตสองนั่นเองนะครับ แสดงพอร์ตสองก็แสดงว่าพอร์ตสอง นะครับ ก็คือ seven segment เนี่ยตำแหน่งที่ตัวนี้เห็นไหมครับ ตำแหน่งที่หนึ่ง นะครับ seven segment จะออกมาเป็นเลขศูนย์นั่นเองก็คือตัว G ดับที่เหลือติดดับเอ่อที่เหลือติดติดหมดเลยนะครับ จากนั้นใส่ delay กันค่ามั่วอีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็มาเริ่มเป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นตำแหน่งที่ สอง แล้วก็เก็บค่าเหมือนเดิมวนค่า เหมือนกับตำแหน่งที่ หนึ่ง นะครับ ในการทำหนึ่ง cycle ของเออไม่ใช่ครับหนึ่ง loop ของ run num เนี่ยครับแล้วก็จะทำตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง สามตำแหน่ง สี่ นะครับ เมื่อทำครบแล้วก็กด return return จะกลับไปที่ตรงไหน return ก็จะกลับไปที่ตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เรา call run num ใช่ไหมครับ return ก็จะลงมาบรรทัดต่อไป เจ เอ็น บี เจ เอ็น บี ย่อมาจาก การเช็คค่า no bit นะครับ not bit not bit ก็คืออะไร not bit ก็คือศูนย์นั่นเองศูนย์คืออะไรครับศูนย์ก็คือเรายังไม่ได้กดปุ่มใช่ไหมครับ เนื่องจากผมต่อให้เมื่อกดปุ่มจะทำให้มีไฟเข้าไปที่พอร์ต สามจุดสี่ นะครับ อ่าแล้วก็เช็คว่าเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีการกดปุ่มหรือไม่ ถ้าเกิดปกติแล้วไม่มีการกดปุ่มค่าก็จะเป็นศูนย์ถูกไหมครับ ก็คือ not bit not bit ไหม ใช่ not bit ก็เลยไปที่ start นะครับ กรณีที่เรายังไม่กดปุ่ม ค่าตรงนี้ค่า p สี่ เอ่อ p สามจุดสี่ เนี่ยก็จะเป็นศูนย์นะครับ พอเป็นศูนย์แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อค่าเป็นศูนย์ถูกต้องตามที่เทียบไว้ start เนี่ยนะครับเจเอ่อบรรทัดนี้ก็จะส่งค่ากลับไปให้ตัวโปรแกรมของเรารันไปที่ start ใหม่ เมื่อรันไปที่ start ใหม่ก็คือมา run num ใหม่นั่นเองนะครับ run num ใหม่ แล้วก็มานับ แล้วก็มาเช็คบรรทัดนี้ใหม่อีกทีหนึ่งว่าตอนนี้กดหรือยัง สมมุติว่าถ้าเกิดกดแล้วเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะตอนนี้มีบิตใช่ไหมครับ ไม่ใช่ not bit ตอนนี้มีบิตแล้ว พอมีบิตแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะลงมาบรรทัดต่อไปนะครับ บรรทัดต่อไปก็คือ l call counter l call counter ก็คือการ call เรียกไปที่ counter นะครับ counter อยู่ตรงไหน อ่า counter อยู่ตรงนี้นะครับ counter คือส่วนตรงนี้ทั้งหมดนะครับผม มีอะไรบ้าง เรามาไล่ดูกันนะครับ เรา counter สิ่งแรกที่เราจะเขาก็คือหลักหน่วยถูกไหมครับ หลักหน่วยแล้วก็ให้เห็นไหมครับว่า register ศูนย์ตอนแรกเนี่ย register ตัวที่ศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์ตอนนี้เราใส่ increase ให้มันเข้าไปแล้ว ตอนนี้ register ศูนย์เนี่ยตอนนี้มีค่าเป็นหนึ่งแล้วถูกไหมครับ เมื่อมีค่าเป็นหนึ่งเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเช็คครับว่า register ศูนย์เนี่ยมีค่าเท่ากับเก้าหรือยังนะครับ ถ้ายัง ยังไงครับ <coughs> ถ้ายังไม่เท่าเนี่ยให้ stop counter stop counter อยู่ตรงไหน stop counter อยู่ตรงนี้ครับ ให้จำนะครับ อาจจะใช้คำสั่งเรียกง่าย ๆ ก็คือข้ามบรรทัดทุกบรรทัดพวกนี้นะครับ ข้ามพวกนี้มาเลย ก็คือถ้ายังไม่ใช่เก้าเนี่ย แล้วก็จะวิ่งลงมาตรงนี้นะครับ มาที่ stop counter พอ stop counter คือมา return เลยนะครับ ค่าพวกนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่ถูกถูกไหมครับ เพราะว่ายังไม่ได้ทำอะไรมาเลย อาร์ ศูนย์ ก็ยังไม่ได้ล้างค่าให้เป็นศูนย์เหมือนเดิมด้วย เพราะว่ามันผ่านตรงนี้ก่อนนะครับ มันติดตรงนี้ มันจำเออมันวิ่งไปที่ stop counter นะครับ มันจำข้ามไปที่ stop counter เลย แล้วก็ return return กลับไปตรงไหน เมื่อกี้เรา l call counter ใช่ไหมครับ ก็กลับมาที่บรรทัดนี้ แล้วก็ปักธงเช็คศูนย์ไว้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มา run num ทำไมเราต้อง run num ครับ เพราะว่าเราได้ทำการกดปุ่มเรียบร้อย ค่ามีการบวกหนึ่งครั้งเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเมื่อเรากดปุ่มปุ๊บ ค่าควรจะออกมาเป็นหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่กดปุ่ม แล้วต้องรอให้ใส่ต้องรอให้ loop ครบถึงจะมากดถึงจะมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ เมื่อเราเคาน์เตอร์ปุ๊บให้โชว์เลยครับ กดปุ๊บติดปั๊บเลย แต่กดปุ๊บติดปั๊บจริง แต่ถ้าเกิดกดค้างห้ามไหลไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เลยต้องมีการเช็คอะไรครับ เช็คค่าว่าเรากดค้างหรือเปล่านะครับอ่ะพอเข้า run num เสร็จปุ๊บ มันก็วิ่ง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 มา แล้วก็ return ถูกไหมครับ return เสร็จปุ๊บยังไงต่อ อ่าอยู่ตรงไหนละอยู่นี้นะครับ run num return กลับมาก็มาเช็ค เจ บี เจ บี นี้ก็คือการเช็คบิตนะครับ ว่าบิตบิตในที่นี้คืออะไรครับหนึ่งนั่นเอง เช็คว่าติดหนึ่งหรือเปล่า อ่าสมมุติว่าถ้าติดหนึ่งติดหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น ติดหนึ่งผมก็จะให้ไปเช็คศูนย์เหมือนเดิม ติดหนึ่งไปเช็คศูนย์ก็คือวิ่งย้อนกลับมาตรงนี้นะครับ ก็คือไปแสดงผลอีกเหมือนบรรทัดนี้เลยครับ อันนี้คือเช็คว่าอะไรครับ อันนี้เช็คศูนย์ถ้าศูนย์ก็คือยังไม่กดปุ่มก็ให้มันแสดงผลต่อไปเรื่อยๆ อันนี้เช็คอะไรครับ ถ้ากดปุ่มแล้วใช่ไหมถ้ากดปุ่มแล้วเลยลงมาบรรทัด ถ้ากดปุ่มเอ่อตัวเนี้ยถ้ากดปุ่มแล้วก็คือมีค่าเป็นหนึ่ง พี สามจุดสี่ มีค่าเป็นหนึ่งปุ๊บบรรทัดก็ลงมาก็จะมาเจอกับเคาน์เตอร์ก็คือนับไปหนึ่งนับไปหนึ่งก็จะลงมาเจอตรงนี้ ปล่อยปุ่มแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ปล่อยค่าก็เป็นหนึ่งพอค่าเป็นหนึ่งเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันก็เช็คศูนย์มันก็จะวนอยู่ใน loop นี้ เมื่อเราปล่อยปุ่มปุ๊บมันก็กลายเป็นศูนย์ ศูนย์มันก็จะลงมาข้างล่างนะครับ แล้วก็จะ delay หนึ่งทีแล้วก็ให้ไป jump start เลย jump start คือตรงไหน jump start ก็คือวิ่งปุ๊บกลับมาขึ้นตรงข้างบนสุดนะครับ กลับมาข้างบนสุดเพื่ออะไรครับ เพื่อรอรับค่าครับ กลับข้างบนสุดแล้วก็แสดงผลอีกทีหนึ่งก็ไม่เสียหายครับ แล้วก็มารอรับดูซิว่าตอนนี้เนี่ยเรากดอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่า ถ้ายังมันก็จะวนอยู่ใน loop นี้ start ไปเรื่อยๆ ถ้ากดแล้วจะเป็นบวกหนึ่งที จากนั้นก็จะลงมาที่บรรทัดนี้ เช็คว่าปล่อยปุ่มหรือยัง ถ้ายังไม่ปล่อยก็จะอยู่ในนี้นะครับ ถ้าปล่อยแล้วก็ delay แล้วก็ลงมา start start ก็ขึ้นไปใหม่อีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ หลักการของโค้ดเนี่ยก็จะมีอยู่แค่ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอ่อเจ้าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับผม เราก็จะเริ่ม run โค้ดเข้าไปให้มันเลยนะครับ อันนี้คือเราก็เริ่ม run โค้ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อ่ะเรามาดูว่าถ้าผมตอนนี้บรรทัดเนี่ยกำลังอยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมครับกำลังอยู่ที่เจ้านี่นะครับ เช็คอยู่ ผมไม่ได้กดปุ่ม พี สามจุดสี่ เป็นอะไรครับ เป็นศูนย์ เป็นศูนย์ก็คืออะไรครับ วนกลับที่ start start ก็แสดงผล เห็นไหมครับว่าค่าแสดงผลของผมเนี่ยก็จะแสดงผลออกไปเรื่อยๆ ตามตรงนี้เลย แสดงผลไม่หยุดเลยนะครับ แล้วยังไงต่อครับ แล้วก็มาดูกัน ก็เช็ค เช็คอีก ผมก็ยังไม่ได้กดนะครับ พอผมไม่ได้กดปุ๊บ มันก็จะวน start ไปเรื่อยๆ แต่เมื่อผมกดหนึ่งที่ ค่าก็จะเปลี่ยนไปนะครับ มันก็จะลงไปออกเอ่อ call counter call counter เสร็จปุ๊บลงปุ๊บผมไม่ได้กดค้างใช่ไหม เช็คบิตมีไหม ไม่เจอ เพราะว่าไม่มีนะครับ เพราะตอนนี้บิตเนี่ยเป็นศูนย์เพราะผมปล่อยมือแล้ว ก็จะลงมา delay แล้ววิ่งไปสตาร์ทแล้วก็มาค้างที่ loop ตรงนี้ใหม่นะครับอ่ะในกรณีที่ผมกดค้าง ผมกดค้างจะเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกอย่างก็วิ่งมาบวกหนึ่งครบลงมาตรงนี้ แล้วมาติดที่ loop นี้นะครับ มาติดที่ loop run เอ่อ มาติดที่ loop เช็คศูนย์ตรงนี้ เพราะผมไม่ยอมปล่อยครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ปล่อย loop ก็จะติดอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอผมปล่อยปุ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะวิ่งกลับไป delay หนึ่งที แล้ววิ่งไปที่ start จากนั้นก็ขึ้นไปที่ ธงตั้ง start ของเรานะครับ แล้วก็ไปวนอยู่ที่ตรงนี้ใหม่นะครับ เช่น เช่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็กดไปเรื่อยก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ กดเร็ว กดช้าแค่ไหน ก็ไม่มีผล ไม่มีผลครับ กดนานแค่ไหนก็ไม่มีผลครับ เพราะว่าผมทำ loop ไว้แล้ว เห็นไหมครับว่า loop เนี่ยมันเป็นยังไงครับ มันจะค้างอยู่ที่ loop นี้เพื่อเช็คว่ามันเป็นอะไรครับศูนย์หรือเปล่านะครับ ถ้ามีการกดลงมาเรื่อยๆเช็คว่าปล่อยแล้วหรือยัง หลักการของมันก็ประมาณแค่นี้แหละครับ โอเค